ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงคะตอนนี้สถานการณ์ของชาวบางกลอยในพื้นที่ของกะเหรี่ยงบางกลอยเนี่ยค่ะเห็นบอกว่ามีสถานภาพที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาวะนะคะ
อ๋อค่ะ คือถ้าเผื่อว่าเราจะพูดถึงเรื่องสุขภาวะของคนบางกลอยล่างตอนนี้นะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยจากที่เราเข้าไปทำงานกับชาวบ้านที่นี่เนี่ย ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา เราคิดว่ามีเรื่องเร่งด่วนสามเรื่องเนี่ยที่น่าน่าเป็นห่วงที่คิดว่าจะต้องเร่งจัดการนะคะ
ค่ะ
ประเด็นแรกจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพของแม่และเด็กค่ะ เพราะว่าเราจะเจอว่าเด็กที่บางกลอยล่างเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องพัฒนาการต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากครูของศูนย์เด็กเล็กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยเรื่องของอนามัยสิ่งแวดล้อมของในหมู่บ้านเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยก็ยังเข้าไม่ถึงน้ำสะอาดในการอุปโภคบริโภคเลยค่ะ ก็ยังเป็นการสูบน้ำดื่มจากแม่น้ำที่มาใช้อยู่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะมีปัญหาสุขภาพตามมา แล้วก็ประการสุดท้ายซึ่งคิดว่าสำคัญที่สุดเลยเนี่ยที่คิดว่าเป็นประเด็นในตอนนี้ก็คือการเข้าถึงบริการทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขค่ะ ที่ชาวบ้านเนี่ยก็จะเข้าไม่ถึงไอ้ตัวระบบบริการการแพทย์การสาธารณสุข ซึ่งมันน่าจะมีอยู่สามปัจจัยใหญ่ๆเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ด้วยลักษณะของพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะ
อืม
ฉะนั้นเวลาฤดูฝนตรงนี้น้ำก็ท่วมเส้นทางด้วย ชาวบ้านก็จะลงไปหาหมอลำบากในเวลา เวลาที่เขาเจ็บป่วย
ค่ะ
ซึ่งจากการที่พูดคุยกับชาวบ้านเราก็จะเคยพบว่ามันมีเหตุการณ์ว่ามีเด็กเสียชีวิตเวลาเขาป่วยลงไปหาหมอไม่ทันเนี่ยมีเสียชีวิตระหว่างทางเนี่ยก็มีหลายรายเหมือนกันในหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นข่าวหรือแทบจะไม่มีใครทราบข้อมูลตรงนี้เลยนะคะ อีกปัจจัยที่สองก็คือเรื่องภาษาค่ะ ภาษาที่ชาวบ้าน จำนวนหนึ่งเลยเนี่ยนะคะที่ไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้สะดวกเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างมีความกังวลเวลาที่ลงไปหาหมอที่โรงพยาบาลเองเขาไม่รู้เขาจะสื่อสารยังไงอย่างเงี้ยนะคะหรือเวลาที่ความต้องการของเขาหรือการอธิบายการเจ็บป่วยของเขาตรงนี้มันก็จะสื่อสารที่ไม่ค่อยเข้าใจกันก็จะ
อืม
มีปัญหาเกิดขึ้นตามมา
ค่ะ
ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องของค่าใช้จ่าย เวลาที่เขาจะต้องลงไปหาแพทย์เนี่ยก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าเดินทางค่าอาหารหรือต้องแอดมิดเนี่ยต้องมีค่าที่พักต่างๆตรงนี้นะคะ
อืม
ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ถ้าเขาไม่เจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยเขาก็จะไม่ไปหาหมอหรือไม่ไปตรวจสุขภาพประจำปีต่างๆเช่นเวลาที่มันเกิดเจ็บป่วยรุนแรงแล้วลงไปเองเนี่ยก็อาจจะไปไม่ทันมันก็จะมีอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตตามมาอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเจอในในบ้านบางกลอยเราคิดว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ประชาชนควรได้รับอาจจะต้องเร่งเร่งแก้ไขอะค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่สมพรทราบมาว่าชาวบ้านในพื้นที่เองก็พูดเองเลยว่าถ้าเรื่องของการไปโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกท้ายๆเลยเพราะว่าอย่างที่มีหลายเรื่องทั้งเรื่องของค่าเดินทางด้วยแล้วก็ระยะทางที่ค่อนข้างไกลดังนั้นในสองปัญหาใหญ่ที่บอกว่าเรื่องของสุขภาวะแม่และเด็กแล้วก็อนามัยด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยพอจะมีทางอื่นหรือมีหน่วยงานไหนเข้าไปแก้ปัญหาเบื้องต้นบ้างหรือยังคะ
เอ่อจริงๆแล้วในเรื่องของไอ้ตัว งานอนามัยแม่และเด็กเนี่ยคือทางโรงพยาบาลเองหรือทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาก็จะมีกิจกรรมของเขามีโครงการของเขาที่จะเข้าไปดูแลในพื้นที่อยู่แล้วเป็นประจำอะนะคะเพื่อทำงานในเรื่องของงานสร้างเสริมสุขภาพตรงเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ห่างไกลเองเนี่ยตรงนี้สิ่งที่ทำไปมันอาจจะมันอาจจะไม่เพียงพอหรือเราอาจจะเข้าไม่เข้าถึงชาวบ้านไม่ได้ทุกกลุ่มอันนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นที่มันจะต้องมีการออกแบบการทำงานแบบใหม่ที่จะทำยังไงให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นนะคะหรือหรือเรื่องของอสมนะคะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจะทำยังไงที่จะมีการเทรนฝึกอบรมอสมแล้วก็มีระบบในการที่จะในการที่จะปรึกษาทางไกลเวลาที่เขามีการเจ็บป่วยต่างๆตรงนี้นะคะหรือต้องการความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพเนี่ยมันจะมีระบบ
ค่ะ
ยังไงซึ่งเป็นระบบเฉพาะสำหรับชาวบ้าน ที่นี่ซึ่งเขามีความเปราะบางนอกจากเป็นกลุ่มชาติพันธุ์แล้วมันก็มีบาดแผล จากกรณีรัฐที่เขาถูกบังคับย้ายลงมาจากหมู่บ้านเดิมของเขาที่บางกลอยบนหรือที่ใจแผ่นดินอีกมันมันมันก็มีประเด็นตรงนี้อีกแล้วก็พออยู่ในพื้นที่ที่พื้นที่อุทยานแบบนี้นะคะแล้วก็มีข้อจำกัดเรื่องการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงอาหาร
ค่ะ
ต่างๆอีกฉะนั้นตรงนี้มันจำเป็นจะต้องมีการออกแบบร่วมกันระหว่างชาวบ้านกับกับหน่วยงานรัฐโดยเฉพาะภาคทางด้านสาธารณสุขเนี่ยซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นชาวบ้านเขาก็น่าจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจอยู่เนี่ยมาทำงานร่วมกันในการที่จะดูแลสุขภาพของประชาชนร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะเรื่องเด็กเนี่ยจะทำยังไงเด็กได้รับอาหารครบสามมื้ออาหารห้าหมู่เนี่ยทำยังไงที่จะพัฒนา พัฒนาเขาให้เป็นไปตามเกณฑ์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ทำได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็
หรือแม้กระทั่งเรื่องของน้ำสะอาดตรงนี้ติดตั้งสามารถที่จะมีระบบในการที่ติดตั้งระบบกรองน้ำให้สามารถที่จะใช้น้ำเนี่ยที่สะอาดเนี่ยในการที่จะดื่ม อุปโภคบริโภคได้อันนี้ก็สำคัญอันนี้ก็ทำได้เลยค่ะ
ค่ะ เวลาน้อยจริงๆนะคะ เดี๋ยวคงมีโอกาสได้พูดคุยกันต่อสำหรับประเด็นนี้นะคะ ขอบคุณพี่สมพรนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เรายังไม่รู้นะคะ ว่าแนวทางจากนี้เนี่ยควรจะเป็นยังไงดีนะคะ จะเอาชาวบ้านเนี่ยไว้พื้นที่เดิม หรือว่าควรจะเอากลับไปที่ใจแผ่นดิน เพราะอย่างที่บอกไปมีรายงานว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพของแม่และเด็ก รวมถึงพัฒนาการของเด็กที่ต่ำลง นั่นหมายความว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีหลายหน่วยงานที่เข้าไปช่วย เพื่อทำให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยไม่มีผลด้านสุขภาพในระยะยาวในอนาคตด้วยเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องใหญ่ที่ต้องคุยกันต่อด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านบางกลอยเองต้องบอกว่าเผชิญปัญหากันหลายมิติจริงๆนะคะสังคมและหลายฝ่ายก็พยายามจะเข้ามาแก้ปัญหา แต่ดูเหมือนว่าความขัดแย้งระหว่างอุทยานกับชาวบ้าน ที่มีความต้องการว่าอยากจะกลับไปที่บนบางกลอยบนหรือว่าใจแผ่นดินเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะหาข้อยุติกันได้แล้วนะคะ ลองดูข้อมูลนี้กันหน่อยนะคะดิฉันกำลังพูดถึงคำสั่งเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านได้ลงนามเห็นชอบเรื่องของข้อเสนอคณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงและการแก้ปัญหาชาวกะเหรี่ยงบางกลอยซึ่งมีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานด้วยเนี่ยนะคะหนึ่งในสาระสำคัญของข้อเสนอก็คือแนวทางการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบพรบอุทยานแห่งชาติมาตรา หกสิบสี่ และ หกสิบห้า รวมถึงมติครม.วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ว่าด้วยเรื่องของแนวนโยบายหลักการปฏิบัติเพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงมีสองกลุ่มนะคะที่เน้นย้ำนโยบายนี้กันกลุ่มแรกก็คือ เจ็ดร้อยสามสิบสอง คนที่มีวัตถุประสงค์ว่าจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนบางกลอยหมู่ที่หนึ่งบริเวณบ้านโป่งลึกบางกลอยจึงให้ใช้แนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตการส่งเสริมอาชีพการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตที่มีคุณภาพและเยียวยากลุ่มราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการโยกย้ายชุมชนส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเป็นชาวบ้านบางกลอยจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนกลุ่มนี้ประสงค์จะกลับไปใช้ชีวิตในระบบเกษตรแบบไร่หมุนเวียนในพื้นที่บางกลอยบนใจแผ่นดินให้ใช้แนวทางการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบส่งเสริมระบบการเกษตรแบบไร่หมุนเวียนตามหลักการคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์นะคะโดยมอบหมายให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตั้งคณะกรรมการร่วมกันสามฝ่ายให้ขึ้นมาสำรวจแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้ทั้งการสำรวจแผนที่การระบุขอบเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินต่างๆโดยมีการสนับสนุนภาพถ่ายทางอากาศบริเวณพื้นที่บางกลอยบนจากกรมแผนที่ทหารและขอความอนุเคราะห์จาก ดี เอส ไอ ให้อ่านวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศเพื่อจะพิสูจน์ร่องรอยการตั้งถิ่นฐานและการทำเกษตรแบบไร่หมุนเวียนด้วยอธิบายง่ายๆก็คือว่าความหวังของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ต้องการกลับขึ้นไปทำกินที่ชุมชนดั้งเดิมบางกลอยบนหรือว่าใจแผ่นดินกำลังใกล้ความจริงแล้วนะคะระหว่างนี้รอขั้นตอนของการสำรวจพื้นที่ตามพรบอุทยานซึ่งก็คาดว่าไม่เกิน หกสิบ วันทุกอย่างคงจะเรียบร้อยซึ่งนายอนุชาก็ระบุเลยว่าน่าจะเสร็จก่อนมีรัฐบาลใหม่หลังจากนั้นรัฐบาลใหม่ก็จะมารับหน้าที่ขับเคลื่อนกันต่อไปด้วยค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เร่งด่วนนะคะที่อดีตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคาดหวังกับรัฐบาลชุดใหม่ให้เข้ามาสานต่อพร้อมกับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเดินหน้านะคะก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านบางกลอยให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมสักทีค่ะ
การให้ชาวบ้าน ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ตั้งแต่ท่านในอำเภอขึ้นมาหรือกำนันหรืออบตต่างๆเนี่ยควรจะกระตือรือร้น หรือว่าระดับสูงขึ้นไปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีก็น่าจะต้องไปเยี่ยมเยียน รวมทั้งท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชควรจะเข้ามาดูแลกรณีการที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์เห็นชอบกับ ข้อเสนอของคณะกรรมการอิสระที่ให้พี่น้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนี้กลับขึ้นไปเนี่ยควรจะดำเนินการโดยเร็วที่สุดค่ะแล้วก็เตรียมเรื่องของการรังวัดพื้นที่ว่าจะทำกินได้ขนาดไหนจึงจะเพียงพอ อันนี้เป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่ทุกคนมองอยู่นะคะที่คิดว่ายูเนสโกเองเนี่ยควรจะเข้ามาติดตามว่าการประกาศเป็นมรดก โลกพื้นที่มรดกโลกทาง ทางธรรมชาติเนี่ยส่งผลอย่างไรแล้วก็ชุมชนที่อยู่มาดั้งเดิมเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างไร
ส่วนภาคประชาชนค่ะยังคงเน้นย้ำว่าต้องไม่ลืมกฎหมายการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะคะและมีความคาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะผลักดันเรื่องนี้ต่อให้สำเร็จค่ะ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยปีหกสองเนี่ยก็ได้มีการแถลง ต่อสภาผู้แทนราษฎรว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครอง วิถีชีวิตชาติพันธุ์เนี่ยเป็นหนึ่งในกฎหมายที่คณะรัฐมนตรีจะผลักดันให้มีผลบังคับใช้ก็ผ่านไปสี่ปีก็ไม่สามารถดำเนินการได้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความ ไม่จริงใจ ของรัฐบาลมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ยรัฐบาลใหม่ไม่ว่าจะเป็นขั้วไหนก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยความสำคัญอันดับแรกสำหรับวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ ห้าสิบเจ็ดกลุ่มชาติพันธุ์ห้าสิบหกกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย นะครับที่อยู่ในประเทศไทยมายาวนานเนี่ยควรจะได้รับการ ปกป้องคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็การ ให้ความสำคัญกับ ความเป็นมนุษย์ ที่เท่าเทียมกันโดยการเร่งผลักดันพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยให้คนเหล่านี้ได้รับการคุ้มครองและก็มี ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกับ ประชาประชากรอื่นๆของในประเทศของประเทศไทยด้วยครับ
ก็มีหลายเรื่องนะคะที่เป็นปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะชาวบางกลอยที่รอไม่ได้อย่างเรื่องของสุขภาพอนามัยของแม่รวมถึงพัฒนาการของเด็กก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งละค่ะที่รอรัฐบาลใหม่เข้ามาสานต่อ